สวัสดีครับ มื้อนี้มีแนวมาเว้าสู่ฟัง โอ้ย ไอ้เงินข้อยมีน้อยนิด ข้อยผัดหลงมาซื้อผิด ไอ ดี โอ้ย ตายแล้วตายแล้ว ข้อยซื้อ ข้อย ข้อยมาซื้ออันนี้แหม แพ็กไอ้นี่ หกร้อยห้าสิบบาท มันสิได้ตั๋วนี่อยู่ ยี่ ยี่สิบใบ ข้อยว่าข้อยสิไปสุ่ม ไอ้ ไปสุ่มอันนี้ ไปสุ่มเอาโกเค็ตสึ มาสุ่มเอาโกเค็ตสึ แต่ <laughs> แต่ว่าข้อยซื้อผิดไอ้ ไอ ดี โอ้ ข้อยบ่ได้ไปซื้อตัวหลัก เสียเงินฟรีเลยข้อย เพราะว่าไอ้อีก ไอ ดี หลักมันขาดอยู่สิบ สิบแปดใบ โอ้ย ข้อยปวดหัวเลย อันเงินแฮ่งมีน้อย เงินอันมีอยู่น้อยนิดก็มาซื้ออยู่ไอ้สิบใบ มาเบิ่ง ข้อยต้องซื้ออีก ไอ ดี หนึ่ง ซึ่งมันไอ้ อยู่นำกันนี่ล่ะ รถลูกค้าเขา หนึ่งแปดสามหกพนัก โอ้ พนักงานอะไรเนี่ย บ่ได้เห็นโดนแล้วเว้ยคันนี่ โอ้ย ข้อยละปวดหัว ข้อยหัวสิปวด ข้อยไป ไปซื้อไอ้เซิร์ฟห้า ไอ้เซิร์ฟห้าศูนย์ห้า ข้อยต้องซื้ออยู่ในอันนั้น ข้อยต้องซื้อไอ้อยู่ในเซิร์ฟสี่ เซิร์ฟ เซิร์ฟ เซิร์ฟนี้อยู่ในเซิร์ฟสี่หกหนึ่ง ข้อยต้องซื้อนะ โอ้ ข้อยอุตส่าห์เติมเงินเข้า เฮ้ย ปวดหัวเลย ข้อยก็ นี่ข้อยต้องมาซื้อ ข้อยต้องมาซื้อ ไอ ดี นี่ นี่ ต้องมาซื้ออยู่ในนี่ นี่ เพราะว่าข้อยสิได้ตั๋วนี่ยี่สิบใบราคาหกร้อยตัวนี้ โอ้ย ข้อยเสียเงินฟรีเลย ซื้อผิด ไอ ดี ปวดหัวเลยข้อย สรุปแล้วคือสิบ่ได้ดอก โกเค็ตสึข้อยนี่ นี่แหม โกเค็ตสึข้อยนี่ นี่ ข้อยเหลืออีกอยู่สิบห้าใบ สิบห้าใบข้อยก็สิได้หินแล้ว เพราะว่าข้อยมีไอ้ ข้อยมีร่างแรก แล้วก็หินอีก ข้อยมีร่างแรกแล้วก็หินอีกเจ็ดอัน ข้อยก็ได้อยู่แล้วโกเค็ตสึนี่ แต่ข้อยไปเติมผิดไอดี โอ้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  ปวดหัวเลย แล้วก็ตั๋วก็บ่มีพร้อม เหลืออีกสิบห้าอันเดียว สิบห้าอัน เงินก็เบิด ปวดหัวเลย ปวดหัวเลยข้อย มันก็บ่มีหม้องใดที่ว่าให้ซื้อแล้ว อันซื้ออยู่ในนี้ก็ โอ้ย ว่าแพ็กนี้มันเกลือว่าบ่ซื้อว่าซั้น โอ้ย ตาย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  เจ็ดเจ็ดหกห้า มาอีกแล้ว ห้าแล้ววะ ครับ ของมาส่งให้แม่บ้าน จากป้อมหน้ากระบะส่งหกซองให้แม่บ้านวอยี่ห้าลานจอดครับ โอ้ข่อยปวดหัวเลย ข่อยสิข่อยสิไปหาไสล่ะ เงินบัดนี้ <laughs> ตาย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  อยู่ในนี้ก็บ่มีหยังให้ข้อยเลย ตัวดำตัวดงตัวดำข้อยก็ซื้อเบิดแล้วนะ ว่าข้อยซื้อเบิดแล้วแพ็กอันใดก็เลย เงินก็เบิดแล้ว เฮ้ย อันนี้ก็ได้อันเดียวนี่พันห้านี่ พันห้าก็ได้อันเดียว ได้จักสามอันแหน่ก็ไค ตัว ตัวเฉพาะนี่ ก็ โอ้ ข้อยปวดหัวเลย ว่าข้อยซื้อเบิดแล้วแหม ตัวอันใดก็เลย ข้อยเติมผิด ข้อยก็ว่าอยู่ มันคืออันนั้นวะ มันคือบ่ ซื้อก่อน เบิดแล้ว โอ้ย สุ่มสองอันได้หินปลุกตื่นก็ไคเดะเนาะ แต่ว่าก็บ่ได้ดอกวะ ก็รู้อยู่ รู้อยู่ บ่มีความหวังดอก โอ้ย ปวดหัวเลยข้อย ข้อยปวดหัวเลยข้อยนี่ เงินก็ออกวันที่สิบห้าพู้นนะ อันนี้มันก็เซาก่อนเนาะ อีกหกมื้อ สิบสอง สิบสอง สิบสาม โอ้ย ปวดหัวเลย โอเคครับ คลิปนี้ก็พอส่ำนี้ล่ะ ปวดหัว